คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายของปีนะครับ 2012 ก็จะผ่านเลยไปนะครับ เราทำรายการกันมา 2 คนนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมสนุกหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมกับอาจารย์ปีเตอร์กันคุยกันเสมอคือ อย่างน้อยๆนะครับไม่ว่าจะสนุกไม่สนุกขำบ้างไม่ขำบ้างเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราซีเรียสคือต้องเป็นประเด็นที่มันใหม่ๆ ต้องเป็นประเด็นที่มันมีความรู้ ต้องเป็นแง่มุมที่มัน มีอะไรที่มันทำให้เราได้ขบคิด
ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปในที่ผ่านมาในเรื่องความตลกโปกฮามากเกินไปหน่อยนะก็ขออภัยณที่นี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงเลยนอกจากทำให้พวกเรานะสนุกสนานจากการที่จะสามารถจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ได้
และไม่มีเรื่องของเงินใต้โต๊ะบนโต๊ะ เงินซื้อเราไม่ได้ครับ ถ้าไม่มากพอ
แต่เงินสามารถปิดรายการเราบางตอนได้
ได้ใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยมีเรื่องของการ
อืม
วิพากษ์วิจารณ์สินค้าฝั่งหนึ่งโดยรับนโยบายอีกฝั่งหนึ่งไม่มีครับ และเรายังเคยวิจารณ์สินค้าที่เป็นสปอนเซอร์รายการเราด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เชื่อใจได้ว่าเราสองคนไม่ได้ critic นะครับเรื่องอะไรก็ตามที่มีเรื่องของการ bias ทางสินค้านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้เราสองคนคุยเรื่องอะไรเพิ่มมากขึ้น ส่วนไหนมากขึ้นแวดวงอะไรมากขึ้นเนี่ยก็สามารถส่งอีเมลหรือว่าความเห็นเนี่ยไปที่ Facebook ของอาจารย์ปีเตอร์บอกเลย
Marketing กันใน Facebook Marketing กัน MarketingGun กัน ตอนนี้ก็เริ่มมาเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้มากันปืนนี่นะครับมาสนุกกันมาเลยติดกันเลยนะครับ
กันปืนเลยนะครับ เขียนติดกันหมดเลย
มาสนุกกันได้เรื่อยๆนะครับแล้วปีหน้าเราจะหาอะไรดีๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอนะครับเป็นสิ่งสุดท้ายในปีนี้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับนี่กำลังจะมีไม่กี่วินาที เราจะเดินก้าม ปี 2012 ที่ทุกคนทำนายว่า 20 12 12 โลกแตกจริงไหมครับอย่า
โลกแตกไม่มีหรอกมีแต่ The Water Broke นะครับ
ไปเชื่อเลยครับ นะครับ โลกเชื่อเถอะครับ อยู่ที่ใครอยู่ที่คุณนะครับ
ผมจะไปเที่ยว backpack นะครับ ผมจะไปที่ โรมนะครับ ก็จะไปดูบอลแมตช์พิเศษ ก็จะไปแบบลำบากลำบากอาจารย์ปีเตอร์กันไปไหนครับ
ไปที่เล้าครับ
ไปที่เรา
เล้าลมไง
นี่ไปโรม นี่ไปเรา ไปทำไม
เล้า อ้าวก็คุณเล้าผมก็เลยต้องเล้า
อ๋อเราโรมเราโรมเหรอ
ไม่มีอะไร เล้าคือกรอบคอกต้องอยู่บ้านขาเป๋จะให้ไปไหนแล้ว
กับภรรยาคนสุดท้องใช่ไหม
คนเดียวแหละ
ภรรยาคนสุดท้องคนเดียวโอเคเอาว่าเราสองคนนะครับก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็ถ้าจะมีพรข้อใดที่เป็นจริงได้นะครับ
คนเดียวแหละ นะครับ
ผมกับอาจารย์มิตรกันขอให้พรข้อนั้นคือทุกคนสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขเฮงเฮง
ทุกวัน เฮงๆสวัสดีปีใหม่ครับ 2013ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ